มาภาวนายมหา ต เหตุกาธรรมาเน
มี
นาปัจจยหามิโน ธรรมาเส ขาธรรมาอเส ขาธรรมา มหาคตาธรรมาอาปมานัง ธรรมาปรินทาธรรมนาธรรมามหาคตา ธรรมนาธรรมาปัจจุมา วิ ธรรมามาชิมาธรรมาปณิตาธรรม มิชาตนิยตาธรรมาสัมมันตนิยตาธรรมาอนิยติปฏิปัจจโยอนันตรปัจจโยสหชาตปัจจโย ตปัจจโย อา มัญญาปัจจโย
นี่ครับ
เนสยปัจจโย อุปนิสยปัจจโย ปุริยชาโตอาเสวนาปัจจโยกามปัจจโยวิปากปัจจโย อาหารปัจจโย เอ็นโยสัมปยุตตปัจจโยวิปโยตปัจจโยอาทิปัจจโยนาทิปัจจโย วิคตปัจจโย อวิคตปัจจโย วัต
เดี๋ยวถ่ายวีโอเนาะตรงเนี้ยถ่ายวีโอไว้
สัง ขา รา
หนูก็กดตรงนี้รูปตรงเนี้ยนะ
อุปาทวยธรรมิโน
แล้วก็อาจจะหันมาทางนี้ทางนี้บ้างเงี้ยนะ
โอ
เห็นเนาะ
ปา
โอเคเนาะ
จิตปานิพุ
พอพอพอเวลาเขาทอดผ้าหนูก็ขึ้นไปข้างบนอ่ะหนูเอาไปตั้งไว้ตรงเนี้ย
ชันติเตยสังโฆ
ให้หนูจับขึ้นไปเลยเหรอ
เออขึ้นไปข้างบน
ปัสสโภ สุโข
ตั้งตรงเนี้ยแล้วก็ไปตั้งแล้วก็ถ่ายวีโอเนาะตรงนี้กดวีโอนะนะเนี่ย
อานิจา วัต
เออโอเค
สาจิตตปา
อันนี้ อันนี้ถ่ายรูป
จ้าจ้า
นิพุ
เออโอเคแค่นี้เองแล้ว stop ไว้ก่อนเดี๋ยว
ชันติเต ยสัง
แล้วก็ถ้า
อย่าลืมอ่ะ
โฆ
ถ้าเวลานี้ก็
ดูดู
ปัสส
จะหมุนแบบ
เออ
โภ
นี้
เออเออแล้วดูว่าตัวเลขมันหมุนป่ะนะถ้าตัวเลขมันขึ้นเนี่ยมันจะนั่น
สุโข
อันนี้ตัวต่อ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังขิปเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถา มณิโชติระโสยถา โย เววาชันตุสัพ พะโท โค วินัสสตุภาติยัมภวัต วันตรายโย สุขี ทิ หายุโกภวะอภิวาทนาสิ ริสนิ จังมุทธาปัจจายโน จาตารโอ ธรรม วัฏฐานติอายุวันโน สุขัง ภาลังอาทาสิเม อากาสิเม ยาติเม ตาสขาจามิเป ตานังทักขินังคัจฉาปุงเพยกตมนุสสทางนาหิรุ นังวาโส โก วายาวันยังปริเทวทานตังเป ตานามัตทายะเหวังติทานติยาติโย อายัญจะโค ทังพินาเทนาสังฆังอิสุปฏิทิตาเทียคาถาตังหิตายัน อุปกาปฏิโส ชาติธรรมโมจะอายังนิทาสิโต เปตานะโปชาจกตาอุลาลาภทานจะภิกขุนามนุ
ว้าย พื้นที่เหลือน้อย
ป เท นังตุมเห หิปุญญังปัสสุตังอนัปปกันต
ไปบอก มันทำไม่ได้แล้วพื้นที่เหลือน้อย
ิ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ
นะ
พื้นที่เหลือน้อยแล้วค่ะ
ก็เป็นเต็มเลย
สุปฏิปันโน
กด
ภะคะวะโต
กดมันจะเต็มเอาปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อน
สาวกสัง
เลิศสุโภวนิช สาม คุณป้าแป้น นางส้มแป้นสารางาม สี่ คุณลุงเปียก นายสมชายกันทิโกวิทถึงแก่กรรม ห้า คุณแม่แต๋ว นางสมหญิงสัจธรรม ผู้วายชน คุณแม่สมหญิงสัจธรรม สำเร็จการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม การศึกษานอกโรงเรียนจังหวัดจันทบุรี คุณแม่สมหญิงสัจธรรมสมรสกับคุณพ่ออ้วน นายประจักษ์สัจธรรม ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เมื่อคุณพ่ออ้วนถึงแก่กรรม ภายหลังคุณแม่ได้สมรสใหม่กับคุณพ่อออส นายสมเกียรติหอมสวัสดิ์ ในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ จนถึงปัจจุบัน คุณแม่มีบุตรและธิดาจำนวนสามคนดังนี้ค่ะ หนึ่ง พี่โอ นางสาวสุจิตราสัจธรรม สำเร็จการศึกษาระดับชั้นปริญญาตรี คณะบริหารธุรกิจสาขาการตลาด มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และข้าพเจ้าลำดับที่สอง นางสาวแพรวพันธ์สัจธรรม สำเร็จการศึกษาระดับชั้นปริญญาตรี คณะบริหารธุรกิจสาขาการตลาด มหาวิทยาลัยรามคำแหง สามปีครึ่งค่ะ สาม น้องต้อ นายจิรัตน์สัจธรรม ศึกษาที่เทคโนโลยีชลบุรีค่ะ อุปนิสัยส่วนตัวของคุณแม่สมหญิงสัจธรรมนะคะ ท่านเป็นผู้สุภาพ อ่อนโยน โอบอ้อมอารี ช่วยเหลือสังคม ชอบช่วยเหลือผู้อื่น มีความเมตตาห่วงใยคนรอบข้างเสมอ จนเป็นที่รักเคารพของลูกๆนะคะ หลานๆ ญาติพี่น้อง และบุคคลที่ได้รู้จักค่ะ ในด้านศาสนาเป็นผู้มีศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธครัวอบอุ่น อีกทั้งยังส่งเสริมให้บุตรธิดาได้รับการศึกษาอย่างเต็มกำลังความสามารถ ทำให้ประสบสร้างแผงทุเรียนออดแต๋ว ในการส่งออกทุเรียน และช่วยกันสร้างเพลินพุงโฮมสเตย์ ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวของตำบลวังยาว สร้างอาชีพให้กับคนในชุมชน และมีและเป็นสถานที่ที่แม่แต๋วสรรสร้างด้วยความภาคภูมิใจ เพลินพุงโฮมสเตย์ เปรียบประดุจดั่งอนุสรณ์ เข้ารับการศึกษาที่โรงพยาบาลพระปกเกล้า แม้จะได้รับการดูแลจากคณะแพทย์และพยาบาลเป็นอย่างดี แต่ก็ทรงสิริอายุได้ หกสิบแปด ปี หนึ่ง เดือน ยี่สิบเก้า วันค่ะ สุดท้ายนี้ ลูกๆหลานๆก็แต่งกลอนมาลาคุณแม่นะคะ คุณแม่คะ กลอนนี้ ลูกๆหลานๆตั้งใจแต่งให้คุณแม่มากนะคะ ขอให้คุณแม่ตั้งใจฟังนะคะ ลูกๆหลานๆขอกราบเท้าลาคุณแม่ด้วยกลอนบทนี้นะคะ ต้องกราบเท้าลาแม่ในวันนี้ ทั้งทั้งที่หัวใจแตกสลาย คำแม่สอนจะจดจำจนวันตาย แม่ไม่หายไปจากความทรงจำ การกระทำเป็นแบบอย่างนำชีวิต ชี้ถูกผิดวิถีธรรมไม่ถลำ ลูกสามคนขอสัญญาจะจดจำ และจะทำตามอย่างแม่ก้าวเดิน ถึงเวลาส่งแม่แต๋วคืนสู่ฟ้า ขอบุญพาแม่แต๋วไปไม่ขัดเขิน พบพระพุทธองค์บนฟ้าสุดจำเริญ ขอสรรเสริญคุณความดีนี้นิรันดร์ ขออัญเชิญดวงวิญญาณ ขึ้นชั้นฟ้า ขออัญเชิญเทวดาทุกแห่งหน รับวิญญาณแม่แต๋วไว้เบื้องบน บุญกุศลส่องสว่างนำทางไป ขอเชิญไว้บนพระปรางปราสาทสวรรค์ เกษมสันต์สิ้นทุกข์สุขสดใส เสวยสุขอิ่มเอมเปรมฤทัย จวบสุดท้ายสู่สถานนิพพานเทิน ด้วยรักและอาลัยจากลูกๆทั้งสามค่ะ ขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะคะ ที่มางานของคุณแม่ในวันนี้นะคะ เพลินพุงโฮมสเตย์และแผนผู้เลี้ยงอ๊อกแต๋วยินดีทำทุกอย่างตอบแทนคืนสู่สังคมเมื่อมีโอกาสนะคะ ถ้าอยากให้เราช่วยเหลืออะไรยินดีค่ะ เพลินพุงโฮมสเตย์ตอนนี้เป็นที่รู้จัก แล้วก็มีชื่อเสียงมากนะคะ ซึ่งจะสังเกตได้ว่าไม่ว่าจะเป็นภาคอีสานภาคใต้มาเที่ยวกับเรามาก ถ้าทุกคนรักแม่ช่วยโปรโมทเพลินพุงให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับก็ขอบคุณน้องแพรวพันธ์นะครับ หรือน้องอ้อม นะที่ถ่ายทอดนะประวัตินะของคุณแม่โดยสังเขปครับครับ ครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับความรู้สึกเศร้าสะเทือนใจต่อการจากไปอย่างไม่มีวันกลับ นะนับเป็นการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ต่อครอบครัว สัจธรรม และหอมสวัสดิ์นะครับและพวกเราทั้งหลายเป็นอย่างยิ่ง ท่านจากไปโดยไม่มีวันกลับตามธรรมชาติของสังขารของมนุษย์ทั้งหลาย แต่ชื่อเสียงและบุคลิกอันโดดเด่นยังคงฝังลึกอยู่ในจิตใจของทุกคนที่ได้รู้จักท่านไปอีกชั่วกาลนาน ผลอานิสงส์อันดีงามและกุศลกรรมนานาประการที่ท่านได้สะสมไว้ จะนำวิญญาณของท่านไปสู่สุคติภพและจะมีผลสะท้อนอันดีงามแก่ลูกหลานและญาติมิตรโดยทั่วกัน รวมสิริอายุได้หกสิบแปดปี ด้วยจิตน้อมรำลึกของพวกเราทั้งหลาย และบุญกุศลที่บรรดาญาติพี่น้องญาติธรรมและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ทุกท่านนะได้บำเพ็ญอุทิศกุศลส่งไปให้จงเป็นพลังปัจจัยหนุนส่งให้ดวงวิญญาณของผู้วายชนจงไปสู่สัมปรายภพเบื้องหน้าอย่าได้โศกาดูลด้วยประการใดเลยครับลำดับต่อไปกระผมขอเรียนเชิญนายบุรินทร์ธนอุดมนานนายกเทศมนตรีเมืองขลุงเป็นประธานทอดผ้าไตรบังสุกุลและเป็นประธานประกอบพิธีจุดไฟประชุมเพลิงเป็นลำดับต่อไปกระผมขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ครับเรียนเชิญครับ
ทำไมผู้ชายไม่เดินเลยเนี่ย
ครับขอกราบนิมนต์
หีตกล่วง
พระครูวิพิกิจจานุการ รองเจ้าคณะอำเภอขลุงเจ้าวาดวัดปัญญาล่างเป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลและเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ก่อพิธีจุดไฟประชุมเพลิงเป็นลำดับต่อไปขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ ครับหลังจากที่ประธาน ฝ่ายฆราวาสและประธานฝ่ายสงฆ์ประกอบพิธีจุดไฟประชุมเพลิงเสร็จพิธีเป็นที่เรียบร้อย ครับขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าทุกรูปทุกวัดนะฮะได้วางดอกไม้จันทร์ตามลำดับ นะหลังจากนั้นก็เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน นะฮะได้วางดอกไม้จันทร์โดยขึ้นทาง ด้านข้างทั้งสองบันไดและลงด้านหน้า และเรียนเชิญท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับได้ยืน ขอบคุณนะท่านผู้มีเกียรติทางด้านหน้านะครับ ครับอย่าเพิ่งขึ้นนะครับสักครู่นะรอสักครู่นะครับซึ่งขณะนี้พระคุณเจ้าพิจารณาผ้าไตรบังสุกุล ครับลำดับต่อไป นะ ครับก็ ลำดับต่อไปก็ขณะนี้ท่านประธานประกอบพิธีจุดไฟประชุมเพลิงกระผมขอกราบเรียนเชิญทุกท่านได้ยืนขึ้นเพื่อให้เกียรติท่านประธาน และ แสงไฟแห่งดวงตาของแม่ดับ แม่ลาลับจากไปไม่คืนหวน เราอยู่หลังนั่งน้ำตาพร่ำครวญ ญาติทั้งหมดโศกาด้วยอาลัยแต่ความดีของแม่นี้ยังอยู่ เราทุกผู้ยังรำลึกมิห่างหาย จวบสิ้นภพจบแสงแดนใดๆเกิดชาติไหนขอเป็นลูกแม่แสนดีครับทางเจ้าภาพขอขอบคุณท่านนายกธนะ ท่านนายกนะครับบุรินทร์ธนอุดมนามนะเป็นอย่างสูงครับนายกเทศมนตรีเมืองขลุง ที่ท่านได้เกียรติเป็นประธานนะทอดผ้าไตรบังสุกุลและเป็นประธานประกอบพิธีจุดไฟประชุมเพลิงครับครับลำดับต่อไปนะครับก็ขอเรียนเชิญกราบนิมนต์พระคุณเจ้าทุกรูปนะได้วางดอกไม้จันทร์นะครับ ครับลำดับต่อไปก็เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะต่อจากพระคุณเจ้า นะเรียนเชิญญาติพี่น้องลูกหลานนะครับได้กล่าว ขอบคุณด้านหน้า นะด้านหน้าครับก็เรียนเชิญนะครับ ครับวันนี้หากวันนี้มีการเดินทางครับคุณแม่สมหญิงสัจธรรมท่านได้เดินทางมาถึงวันสุดท้ายก็คือความตายแล้วก็ตามนะหลังจากความตายท่านยังต้องเดินทางไกลไปในสัมปรายภพเบื้องหน้า นะครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับที่เดินทางมาให้เกียรติมาร่วมงานประชุมเพลิงในวันนี้และในทุกๆคืนที่ผ่านมาที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพที่บ้าน เป็นเวลาห้าคืนที่ผ่านมาครับทางเจ้าภาพเราก็ขอขอบคุณ ทุกๆท่านด้วยความเคารพครับ ครับในนามของเจ้าภาพสิ่งใดนะที่ขาดตกบกพร่องหรือว่าการต้อนรับนะหรือว่าการทักทายของทางเจ้าภาพอาจจะไม่ทั่วถึงประการใดนะครับทางเจ้าภาพก็ต้องขอกราบประทานอภัยนะ นะครับ
หนูเดี๋ยวลงไปตั้งข้างหน้าหนูไปตั้งตรงนู้นแล้วเดี๋ยวคนลงเยอะๆหนูจะถ่ายทอดหนูไปตั้งตรงกลาง
พระลง พระลงอยู่
ครับขอกราบ โมทนาบุญนะครับกับทุกๆวัดนะฮะซึ่งก็มีวัดหินกองวัดทรายงามวัดเขากระแจะ
ลงไป ลงเดินลงด
วัดรัตนี วัดนารามวัดเนินมหา วัดกลางวัดใหม่ดำรงธรรมสำนักสงฆ์ภูแสงเงิน ภูแสงธรรมนะฮะอำเภอเขาสมิง
ก๊อต
จังหวัดตราดนะครับ
ก๊อต
วัดเขาช่องโคนนะฮะวัดม่วงพัฒนา
ก๊อต ก๊อต เอาตั้งข้างหน้าตั้งหน้า
นะ ครับแล้วก็อนุโมทนาบุญใน
เอาไปตั้งข้างหน้า
เมื่อ เมื่อคืนสุดท้ายนะครับซึ่งพระครูพระลุวะ ครุนาถนะฮะ นะสมาจารย์นะฮะเจ้าคณะอำเภอเขาสมิงนะครับซึ่งได้ เทศปฐมเทศนาหนึ่งจบนะครับ ครับก็ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านนะ ครับวันนี้ซึ่งทางเจ้าภาพเนาะก็มีข้าวสาร นะครับเป็น กำรวย สิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับครับก็ต้องขอบคุณนะขอบคุณทุกท่าน
หันลำโพงให้ที
หนึ่งสอง เทปเทปครับก็ ครับช่วงนี้ก็เรียนเชิญนะครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน นะฮะและทุกหน่วยงาน นะไม่ว่าจะเป็น เทศบาลเมืองขลุงเทศบาลตำบลวันยาวนะฮะเทศบาลตำบลบ่อ เทศบาลตำบลซึ้ง นะครับ นะครับ ครับก็ต้องขอบคุณนะฮะท่านนายกนะฮะ ผู้นำหรือคณะผู้บริหารทุกๆหน่วยงานขอบคุณผู้ใหญ่บ้านนะครับทุกๆหมู่ ขอบคุณ นะฮะอสม นะฮะหรือสตรีพัฒนาอาสานะครับ ขอบคุณจิตอาสาพระราชทานทุกท่าน นะฮะที่เดินทางมาร่วมงานประชุมเพลิงในวันนี้ พร้อมทั้งพี่น้อง และท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะครับที่ได้มาร่วมแสดง นะฮะในน้ำจิตน้ำใจนะครับมาร่วมเป็นกำลังใจกับทางเจ้าภาพนะครับ เพื่อเป็นการแสดงความไว้อาลัย นะแสดงความรักนะฮะแสดงความผูกพัน นะฮะที่เคยได้ มี ความนะฮะคุ้นเคยกันหรือรู้จักกันนะครับนะก็ต้อง ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกหน่วยงานเลย นะฮะ ครับก็ ขอบคุณโรงเรียนนะครับโรงเรียนนะวัดบัญญาล่างโรงเรียนวัดซึ่งล่างนะตัวแทนนะครับ ครับตัวแทนของโรงเรียนขุงรัชดาภิเษกนะครับนะนะครับก็ วันนี้นะครับทุกท่านนั้น ได้เดินทางมานะครับด้วย ความรักเนาะความอาลัยนะครับให้แก่ ทางเจ้าภาพเนาะที่ได้สูญเสีย นะภรรยาเนาะแล้วก็คุณแม่ของลูกๆทั้งสามคนนะครับ นะ วันนี้ คุณออสหรือคุณสมเกียรตินะครับหอมสวัสดิ์นะนะครับก็รู้สึกมีความ ตื้นตันใจเนาะที่เห็นทุกท่านเนาะได้มาให้กำลังใจนะแก่ครอบครัวนะสัจธรรม นะและหอมสวัสดิ์ครับขอบคุณท่าน สัญญาครับปัทมปัทยสุนทร นะ ครับนะ สมาชิกสภาเทศบาลนะเมืองขลุง ครับ ครับก็ ใจเย็นๆนะครับค่อยๆลงครับ นะผู้สูงอายุของเรา นะเพราะฉะนั้นเนาะใน เขาบอกว่าการเกิดแก่เจ็บตาย นะมันเป็นเรื่องธรรมชาติเนาะของมนุษย์นะ ของมนุษย์ทั้งหลายนะครับ นะหรือว่า พระคุณเจ้าท่านได้กล่าวไว้ว่าไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นนะฮะไม่มีใครหนีพ้น นะฮะความตายนั้นเนาะ ขึ้นอยู่ที่จะช้าหรือเร็วเท่านั้นเพราะฉะนั้นเราก็ดูแลสุขภาพของเรานะครับ ครับสำ หลับในนะช่วงนี้อากาศร้อนนะนะก็ขอให้เนาะระมัดระวังในเรื่องของโรคฮิสโตรกนะฮะ นะและพร้อมทั้งโรคไข้เลือดออกนะครับนะซึ่งกำลังระบาดอยู่ในทุกชุมชน นะไม่ว่าจะเป็นตำบลวันยาวหรือตำบลใกล้เคียง นะเป็นกันทุกหมู่บ้านนะจังหวัดจันทบุรีเราเสียชีวิตไปหกราย นะตำบลบ่อเราหนึ่งรายนะครับนะอำเภอขลุงมีหนึ่งราย ครับก็ต้องเนาะช่วยกันนะครับในเรื่องของ การซื้อยาฉีดยุงนะฮะมาประจำไว้ที่บ้านเลยนะครับ วันไหนถ้ายุงเยอะนี่ฉีดเลยฮะฉีดแล้วก็ปิดบ้านไว้สักครึ่งชั่วโมง นะเพื่อฆ่ายุงตัวแก่ เพราะยุงตัวนี้มาทุกชุมชนนะครับครับก็ขอบคุณนะทุกท่านนะครับแทนเจ้าภาพ นะฮะ เนาะ วันนี้ การจากไปเนี่ยของคุณแม่ นะฮะสมหญิงสัจธรรมหรือคุณแม่แต๋ว นะฮะท่านนั้นก็ถือว่าเป็นผู้หนึ่ง นะที่ นะมีความศรัทธาเลื่อมใสในพุทธศาสนา นะครับเดินทางไปแสวงบุญยังสถานที่ต่างๆหรือว่าที่ไหนมีงานนี่บอกนะครับคุณแม่ไม่ขาดสายเนาะสายบุญของท่านครับก็ต้องโมทนาบุญนะครับในวาระสุดท้าย นะหลังจากที่ท่านเสียชีวิตลงนะครับก็ ข่าวสารเนาะก็ไปถึงพี่น้องหรือว่าท่านผู้มีเกียรติที่รู้จักคุ้นเคยก็รู้สึกตกใจนะฮะ ครับเพราะฉะนั้นท่าน จากไปแล้วนะครับไม่ได้ไปไกลไหนนะครับก็อยู่ในหัวใจของพวกเรานี่แหละ นะฮะ เพราะฉะนั้น การเกิดแก่เจ็บตายนั้นเนาะก็เป็นเรื่องของธรรมชาตินะฮะ เราสัญญาเขามาแค่นี้เราก็ต้องไปแค่นี้นะครับเพราะฉะนั้น ไม่มีใครนำทรัพย์สมบัตินะที่ได้หามาเนาะไปได้เลยสักชิ้นเดียวนะฮะนะครับแม้แต่ยศและลาภหาไปไม่ได้แน่ เว้นเสียแต่ต้นทุนบุญกุศล ทิ้งสมบัติทั้งหลายให้ปวงชน ร่างของตนเขาก็เอาไปไปเผาไฟนะครับไม่กี่นาทีข้างหน้าเนาะ ร่างของคุณแม่นะก็จะถูกเผาไหม้เป็นผงธุลี เป็นธาตุทั้งสี่นะครับ ครับก็ต้องขอให้พวกเราเราได้ดูแล ในเรื่องของสุขภาพนะครับอยากจะอยู่บนโลกนี้นานๆนะฮะต้อง ตรวจสุขภาพนะครับดูแลเนาะโรคภัยไข้เจ็บนั้นเกิดขึ้นง่าย ไม่ว่าจะเป็นโรคความดันเบาหวานโรคหัวใจ นะครับ บางคนเนาะนอนอยู่ก็เสียชีวิตก็มีนะครับนี่ฮะเพราะว่าการไม่ตรวจนะร่างกายนะไม่ตรวจสภาพร่างกายของเรา บางคนบอกว่าตรวจแล้วเดี๋ยวกลัวเป็นนู่นเป็นนี่เนาะอาจจะทำใจไม่ได้อีกอันนี้ก็อยู่ที่ ตัวบุคคลนะครับครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่าน ขอบสสสทเขตสองเนาะนะครับก็เดินทางมาร่วม ในงานประชุมเพลิงครับพี่น้องชาวหมู่ที่เจ็ด นะฮะก็ ทุกหมู่เลยนะฮะที่สังเกตดูเนี่ยทุกหมู่เลยนะครับที่เดินทางมาร่วม นะก็ต้องขอบคุณนะขอบคุณแทนเจ้าภาพนะครับไม่มีสิ่งใด นะฮะที่จะมอบให้นะฮะก็มีใจนะครับมีใจเพราะนั้นของชำร่วยเนาะสิ่งเล็กๆน้อยๆนะที่ นะทางเจ้าภาพได้มอบให้นะครับก็ถือว่าเป็น นะฮะ สิ่งสำคัญเนาะสำหรับทุกคนนะครับก็ต้องขอบคุณ แทนเจ้าภาพ นะครับขอบคุณนะครับ กลุ่ม นะฮะของ ครับโอ้ยังแถวยังยาวนะครับยังไม่ นะ ด้านนี้ยังอยู่อีก นะแถวยาวเลยนะครับก็ต้องนะฮะขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ นะเขาบอกว่า ความตายนั้นชายนาลีหนีไม่พ้นนะจะยากดีมีจนก็ต้องตายตายเป็นผี ถึงจะล้างถึงจะรักก็ต้องล้างห่างทันที ไม่วันนี้ก็วันหน้าช้าหรือเร็วนะครับ ครับก็ ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณ เพราะนั้นเมนหลังนี้นะฮะก็ต้องโมทนาบุญนะฮะกับทุกท่าน ที่ได้ร่วมบุญกันนะฮะบูรณะปรับปรุง นะฮะจนบ้านหลังสุดท้ายของเรา นะครับที่ขณะนี้ก็เป็น ศพที่ห้าแล้วหรือไงนะครับในการชาปนกิจนะครับต่อไปก็จะปรับปรุงพัฒนา นะศาลาหลังผู้เมนนะหลังเก่านะครับนะก็เรียนเชิญนะครับร่วมบุญกับทางวัดปัญญาวล่าง นะโดยท่านพระครูพิพิธกิจจานุการ นะครับนะก็ได้ดำริว่าจะเปลี่ยนกระเบื้องหลังคานะให้เป็นกระเบื้องสีแดงนะครับนะทั้งหลังนะครับก็